สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่า Router นะครับ โดยใช้ Router ทั้งหมด3ตัวนะโดยใช้ Router ตัวใช้ตัวนี้นะฮะ2621เนี่ย XM เอาอีกเมื่อ3ตัวนะฮะ ต่อไปทีนี้เราต้องใช้สวิตช์นะฮะ สวิตช์ PC 3ตัว ผิดตัวขอโทษครับ อีก3ตัวนะฮะ ขยับนะฮะ แล้วก็สวิตช์ธรรมดา แล้วก็สวิตช์ธรรมดาอีก3ตัวนะฮะ แล้วก็เราจะใช้ PC ทั้งหมด4ตัวนะฮะ เราก็จะมา คราวนี้เราก็จะมาเปิดปิด Router ก่อนนะฮะในการกดตรงนี้ แล้วกด NM1EF เนี่ย FE F เนี่ยแล้วเลือกขึ้นไปแล้วก็เปิด ทำทุกตัวนะทั้ง3 Router ต่อไปนี้เราก็จะมาโยงเส้นนะฮะ นี่ฮะใน PC 1นะ แล้วที่สวิตช์ แล้วก็สวิตช์ ไปโมเด็มนะฮะ ส่วนสวิตช์ไปสวิตช์เนี่ยเราต้องใช้สายไฟเบอร์นะฮะ นี่ แล้วก็ใช้ไฟเบอร์สายนี้ แล้วก็ Fiber Router กับ Router อันนี้ เราก็จะมา แล้วต่อไปเราจะเป็นการตั้งค่า IP ของแต่ละขานะครับเพื่อกันลืมนะโดยการนี้ เรากดดูที่ตรงนี้ เราเอาเมาส์ชี้เห็นตัวเลขขึ้น อันนี้เราเห็นเลขนะฮะว่ามันเป็น IP อะไรเราก็เขียน F แบบหนึ่งนะ ขึ้นบ่
หน้าจอ
ตั้ง IP ครับ อันนี้เป็น0/0แล้วเราก็เขียน F 0/0แล้วก็ตามด้วย IP นะฮะ.1ทำทุกอันนะทุกเส้นนะฮะ เรามาดู IP อันนี้ฮะ เป็น0/1นะเราก็เขียน 192.561ในทุกเส้นนะฮะ F 1/0เราก็มาดูตรงนี้ เขียนดูครับ 0/1พยายามดู IP ดีนะฮะกันลืม ขออีกทีนึงครับเพื่อไม่ให้งง ก็ทำอีกครั้งหนึ่ง 1 2 0 ตัวนี้ 0 6 0 แล้วตัวสุดท้าย อันนี้เราก็จะมาตั้งค่า IP ของ PC นะฮะในการคลิกที่ PC ฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า Desktop ครับแล้วก็ไปที่ IP ช่องแรก นะ IP address นะฮะ เราก็พิมพ์ค่า IP นะฮะ ไปก่อน ก็พิมพ์นะ IP ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็นี่ฮะเราเปิดมาร์กไว้ต้องพิมพ์นะฮะมันจะขึ้นมาให้เองเลย พอจะพิมพ์ default gateway นะคือเราพิมพ์ตามค่าที่ใกล้ที่สุดนะ ก็ทำเหมือนเดิมทุกตัว ทำทุกเครื่องนะ ไม่พอ ขอพิมพ์ แล้วก็เครื่องนี้นะ เดสก์ท็อป 192.168.2. แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็default gateway ตรงนี้ 192.168.2.254 ต่อไปจะเป็นการเซต IP router นะฮะในการกดที่ router นะฮะ แล้วกด CLI ฮะ นะฮะมันถามว่า yes หรือ no ฮะเราพิมพ์ no enter อีกทีนะ ตรงนี้ เราต้องเข้าเป็น root นะฮะก็คือเรา enable แล้วก็ config t แล้วก็ int ทำแต่ละขานะฮะตอนนี้ ขาแรกเราต้องทำคือเนี่ยขา f 0/0 IP ADD ตามด้วย IP นะฮะ 168.1254 แล้วก็ตามด้วย255 255 255.0 นะฮะ แล้วก็ no shut นี่เราก็ทำเหมือนเดิมฮะ int f 1/0 แป๊บนึงนะ อ๋อ ใหม่นะฮะ 7เลยแป๊บนะผมเห็น เราก็ทำ อ๋อ อันนี้ทำ Router ตัวต่อไปฮะทำเหมือนเดิมนะ เสียวไอพีโน หรือว่าเป็นรูปเหมือนเดิม แล้วก็ดิน คือเขาทำแล้วเขาลืม config คำที่6นะ O C F ไปแล้วก็ทำทั้งหมดที่เหลือพิมพ์ F 0/1 192.168.3.254 ตกลงเลยแหละ ก็เหลือ Router อีกตัวนึง โอ้ enable แล้วก็ config ตัวนี้ แต่แล้วก็เหมือนเดิม in F 0 E A D R 192.168.2 พยายามดูให้ดีฮะ เลขของสายแล้วก็ เลขของ IP นี้ เหมือนผมทำผิดอันนึงเนี่ย ขอแก้กันนะครับ 068อ๋อจริงด้วยลืมใส่255ก็ in F 0/1 22168.21254 พอพิมพ์ผิดฮะ192ไม่ดีกว่า แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเนี่ยเขียน IP ผิดนะฮะแป๊บนึงครับคิดอยู่ พอเราตั้งค่า เนี่ยเราก็มาตั้งค่าในส่วนนะ เราสลิปเราก็พิมพ์คำพวกสายไปนะ นะฮะนี่ก็คืออันนี้นะฮะ โอ้ยเขียนผิดนะฮะเมื่อกี้ ต้องเป็นศูนย์ แล้วก็ทำตัวอื่นตัวนะ ทำเหมือนเดิม192.168.4.0 แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว ลิฟ เน็ตเวิร์ก 0เดี๋ยวเราดูมันบัก ครับ ต่อไปเป็นการเช็คค่า ping นะฮะ แล้วก็สมมติเราจะเช็คค่า ping เครื่องนี้ฮะแล้วส่งไปยังเครื่องนี้ฮะเราก็พิมพ์ กดเข้ามากดนี้ฮะ รันนี้ แล้วพิมพ์ ping ตามด้วยเลข IP ปลายทางนะฮะ 192.168.2.1 แล้วสักครู่ ส่งไป4ฮะเหมือนเดิม ส่งไป4กลับมา3นะหายขึ้นหนึ่ง คราวนี้เราก็จะมาดูว่า ถ้าเครื่องนี้ส่งกลับไปเครื่องนี้จะเป็นยังไงนะเราทำ ping แล้วก็เครื่องเดิมที่เราส่งตอนแรกนะ เหมือน อันนี้ฮะเหมือนกันละ ต่อไปก็ ทำคำสั่ง tracer นะฮะ
ก็มีคำสั่งอยู่
ต่อไปคำสั่ง tracer นะฮะ ในการพิมพ์ tracer ตามด้วย IP เครื่องฮะ
ก็บอกถ้าได้เลย
ถ้ามันขึ้น tracer ผ่านนะฮะก็คือคอมพิวนี้ฮะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ